จะมาคุยกันเรื่องที่ เรียกว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะท้าทายความคิดเดิมๆของหลายคนนะครับ มาจากบันทึกคำสอนของนิวิล ก็อดดาร์ดที่คุณวันชัย ประชาเรืองวิทย์เรียบเรียงไว้ในชื่อกฎแห่งการสมมุติ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือประเด็นหลักๆเลย คือแนวคิดที่ว่าถ้าเรากล้าสมมุตินะครับ สมมุติแล้วก็รู้สึกไปเลยในจินตนาการว่าเรามีสิ่งนั้นแล้ว
อืม ค่ะ
สิ่งนั้นมันก็จะ ปรากฏขึ้นมาในโลกข้างนอกได้จริง
ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนแบบเหมือนเวทมนต์นิดๆนะคะ
ๆ ใช่ครับ ฟังดูเหมือนง่าย แต่ก็น่าจะไม่ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่า เอ๊ะหลักการนี้มันทำงานยังไงกันแน่
ค่ะ
ตามคำสอนนี้นะครับ อะไรคือแก่นของมัน แล้วเราจะเอาไปใช้ได้จริงไหม
ค่ะ เริ่มต้นที่แก่นเลยนะคะ อย่างที่บอกกฎนี้สอนว่าถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างเนี่ยให้เข้าไปในจินตนาการ
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่คิดถึงเฉยๆนะคะ ต้องสมมุติว่าได้มาแล้วจริง ๆ
สมมุติ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของสิ่งนั้นเลย
จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจ ว่าแค่จินตนาการเนี่ยนะ มันจะเปลี่ยนโลกภายนอกได้ยังไง
คำตอบตามแนวทางของเนวิลนะคะ เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับสำนึกหรือ consciousness โดยตรงเลยค่ะ
สำนึก
ค่ะ เขาบอกว่าสำนึกเนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของความจริงนะ แต่มันคือความเป็นจริงหนึ่งเดียวเลย
อ๋อ หมายความว่าไงครับ ความเป็นจริงหนึ่งเดียว
ก็คือสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเจอในโลกภายนอกทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันเป็นแค่เขาเรียกว่าภาพสะท้อน
ภาพสะท้อน
ใช่ค่ะ ภาพสะท้อนหรือผลลัพธ์ที่สำนึกข้างในของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
โห แสดงว่าแทนที่เราจะไปพยายามแก้ปัญหาข้างนอก อย่างเช่น มีปัญหากับคนนั้นคนนี้ หรือสถานการณ์ไม่ดี เราควรจะหันกลับมาดูที่ข้างในที่สำนึกของเรา
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือหลักการสำคัญเลย เข้าไปข้างในเพื่อเปลี่ยนข้างนอก
เข้าไปข้างใน
ค่ะ คือการพยายามไปเปลี่ยนโลกภายนอกโดยตรงเหมือนกับที่เราส่องกระจก แล้วเราไม่ชอบหน้าตัวเองในกระจกนะคะ เราก็เลยพยายามจะไปเช็ดกระจก หรือไปทุบกระจก
ครับครับ
<laughs> ซึ่งมันไม่ใช่การแก้ที่ต้นเหตุเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เราต้องเปลี่ยนจริง ๆ คือตัวเราเอง หรือที่เขาเรียกว่ารอยประทับข้างใน ซึ่งก็คือสภาวะสำนึก ความเชื่อ หรือสมมุติฐานที่เรามีอยู่ข้างใน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ในบันทึกมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่าชัดมากเรื่องคุยโทรศัพท์
อ๋อค่ะค่ะจำได้ค่ะ
ตอนแรกคนที่เล่ารู้สึกว่าปลายสายเหมือนไม่ค่อยสนใจฟัง
ใช่ค่ะ
แทนที่เขาจะไป ต่อว่าหรือพยายามเรียกร้องความสนใจจากข้างนอกเนี่ย เขาเลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องราวข้างในก่อน
เปลี่ยนข้างใน ยังไงคะ
เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับตัวเองว่าแบบ ฉันเป็นคนที่น่าสนใจพอที่เขาจะฟังนะ แล้วก็เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับอีกฝ่ายด้วยว่า เขาตั้งใจฟังฉันอยู่
อืม
แล้วผลคือปลายสายเปลี่ยนท่าทีไปจริง ๆ แบบน่าประหลาดใจมาก
ค่ะ น่าทึ่งมาก ซึ่งเรื่องนี้ก็โยงไปอีกประเด็นที่แบบอาจจะฟังดูสุดโต่งนิดนึงนะคะ แต่สำคัญมาก คือไม่มีใครต้องเปลี่ยนนอกจากตัวเราเอง
โห อันนี้ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยครับ ไม่มีใครต้องเปลี่ยนนอกจากเรา
ใช่ค่ะ เพราะถ้าเรายอมรับว่าโลกภายนอกรวมถึงผู้คนในชีวิตเราเนี่ย เป็นแค่ภาพสะท้อนสำนึกของเรา
ครับ
การที่เราพยายามจะไปเปลี่ยนคนอื่น มันก็เหมือนพยายามเปลี่ยนภาพในกระจก โดยที่ไม่เปลี่ยนตัวเองนั่นแหละค่ะ
แล้วถ้าเราเปลี่ยนสำนึกเรา หรือเปลี่ยนสมมุติฐานที่เรามีต่อคนอื่นเนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปตามที่เราคิดจริงๆเหรอครับ มันไม่เหมือนเราไปควบคุมเขาเหรอ
ตามคำสอนนี้นะคะ เขาไม่ได้มองว่าเป็นการควบคุม แต่เหมือนกันเปลี่ยนบทบาทที่คนคนนั้นกำลังแสดงอยู่ในความเป็นจริงของเรา
อ๋อ บทบาท
ค่ะ ซึ่งความเป็นจริงของเราเนี่ยมันถูกกำกับโดยสำนึกของเราเองพอเราเปลี่ยนสมมุติฐานข้างในเกี่ยวกับเขา เช่น จากเดิมที่คิดว่า โอ้ยคนนี้ไม่เคยร่วมมือเลย เปลี่ยนเป็นสมมุติฐานใหม่ว่า เขาร่วมมือดีมาก ช่วยเหลือตลอด
ครับ
คนคนนั้นก็จะเริ่มสะท้อนสิ่งที่เราสมมุติใหม่นี้ออกมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปบอกไปขอหรือไปบังคับอะไรเขาเลย
เหมือนตัวอย่างเรื่องหุ้นส่วนธุรกิจในบันทึกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ที่ความสัมพันธ์จากแย่ๆกลายเป็นดีขึ้นมาได้ หลังจากเปลี่ยนมุมมองข้างในตัวเอง
ฟังดูแล้วเหมือนทุกอย่างมันวนกลับมาที่ข้างในตัวเราหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรล่ะครับ คือจุดที่สำคัญที่สุดที่เราต้องไปโฟกัสเพื่อจะสร้างการเปลี่ยนแปลงนี้ได้
จุดที่เนวิลเน้นมากๆเลยนะคะ ถือเป็นรากฐานของทุกอย่างเลยก็คือแนวคิดกับตนเองหรือ self concept
Self Concept แนวคิดกับตนเอง
ค่ะ นี่คือเรื่องราวหลักๆ ที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเองว่าเราเป็นใคร เรามีค่าแค่ไหน เราทำอะไรได้บ้าง
อืม
ซึ่งไอ้เรื่องราวนี้เนี่ยมันมักจะก่อตัวขึ้นมาแบบเงียบๆตั้งแต่เราเด็กๆเลยนะคะ จากคำพูดคนอื่น จากประสบการณ์ จากสิ่งที่คนรอบข้างทำกับเรา
ครับครับ
แล้วมันก็จะคอยกำหนดทุกอย่างที่เราเจอโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ
งั้นแสดงว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือการกลับมาสำรวจ แล้วก็อาจจะต้องปรับต้องยกระดับ แนวคิดกับตัวเองของเราให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากให้เป็นจริง
ใช่เลยค่ะ
เช่น ต้องเชื่อจริง ๆ ให้ได้ว่า ฉันมีค่า ฉันเป็นที่รัก ฉันทำได้
ถูกต้องค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนแรก ๆ มันอาจจะรู้สึกฝืนๆ หรือไม่ชินก็ตาม
ใช่ค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วความเชื่อเดิม ๆ ที่เป็นลบต่างหากที่มันเป็นแค่สมมุติฐานที่เราเคยยอมรับมันเข้ามา
อ๋อ
มันไม่ใช่ความจริงแท้ของเราก็ได้
เข้าใจแล้วครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริง ๆ ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนเรื่องที่เราเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละ
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลย
ครับ งั้นสรุปจากการที่เรามาเจาะลึกบันทึกกฎแห่งการสมมุติวันนี้ หัวใจหลักๆ ก็คือ พลังมันอยู่ที่ข้างในตัวเราจริง ๆ อยู่ที่จินตนาการอยู่ที่สำนึกของเรา
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นข้างนอก มันต้องเริ่มจากข้างใน โดยเฉพาะเลยคือการปรับเปลี่ยนแนวคิดกับตัวเองให้มันดีขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ แล้วก็มีคำถาม อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือ ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เนวิลว่าสำนึกของเราคือผู้สร้างความเป็นจริงหนึ่งเดียวเนี่ย ลองกลับไปมองดูสิคะว่า ความเป็นจริงที่เราเจออยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันกำลังสะท้อนสมมุติฐาน หรือความเชื่อลึกๆอะไรเกี่ยวกับตัวเราเอง เกี่ยวกับโลกใบนี้ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยก็ได้
อืม น่าคิดมากครับ
แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะคะ ถ้าเรากล้าที่จะลองสมมุติ ยอมรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่มันดีกว่าเดิมให้กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง